พี่ข้าวปั้นค่ะ
พี่ยูนี่ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็จะมาแจก
AirPods สองค่ะ
สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักก็มาแจก AirPods พร้อมแล้วก็ไปเลย ชื่อผู้โชคดีก็อยู่ในนี้แล้วนะคะทุกคนเป็นคนที่ต้องเปิดผ่อนเดือนนี้เนาะพี่ยูนี่
ใช่
แล้วก็สัปดาห์แรกเนี่ยพี่ปั้นจะให้พี่ยูนี่เป็นคนจับค่ะทุกคนภาวนากับเราเองนะ
โอเคจับแล้วนะ สุ่มนะคะทุกคน
ดีๆนะพี่หนิดีๆนะลูกค้าเยอะมาก
ใครจะได้ไปนะ
พี่ดีหลับตาจริงๆนะทุกคน
อ่ะ นี่จับมาแล้วหนึ่งใบนะคะคนที่ได้นะคะผู้โชคดีคือคุณบุษราคำทองคาค่ะ
โอ้โห เป็นใครกันนะทุกคนดูคลิปนี้กันอยู่หรือเปล่าผู้โชคดีของเรา
สำหรับผู้โชคดีนะคะก็เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใครที่อยากลุ้น AirPods สอง ฟรีแบบนี้นะคะเรายังแจกอีกทั้งหมดสามเครื่องเป็นโปรโมชั่นของเดือนแห่งความรักแบบนี้เลยใครที่สนใจเนี่ยต้องเปิดบิลหรือว่าเปิดผ่อนภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะมาเปิดผ่อนกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย